ครับเราก็มีสินค้ามานำเสนอ เป็น MI Smart Speaker ลำโพงบลูทูธ แล้วก็เป็นลำโพง ที่พูดคุยกับเราได้ครับผมนี่ครับ เรามาดูหน้าตาของจริงเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อ เป็นลำโพงแบบนี้ครับผม ด้านบนก็จะมีเพิ่มเสียง อันนี้คือเพิ่มเสียงสุดครับผม และอันนี้คือเบาเสียงแล้วก็จะมีตัว หยุด เสียง คือถ้าเรากดตัวนี้ ไฟสีแดงๆส้มๆขึ้นก็คือเขาจะไม่สามารถรับคำสั่งจากเราได้ครับผม
The mic's back on.
ถ้าเป็นไฟสีขาวก็พร้อมรับงาน แล้วก็จะมีตัวหยุดเสียง ลำโพงค่อนข้างดังเพราะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการ ต่อสายไปแล้วครับผม เดี๋ยวขยับกล้องหน่อยครับผม มาดูความสามารถพิเศษของเขานะครับ ก็คือ เราเอามาเสร็จเราก็มาตั้ง ที่โทรศัพท์เราเป็น โหมด Google Home ครับผม Google Home หรือ ของ Mi Home ครับผมมันจะเป็นตัวสีฟ้า Mi Home แต่ ตัวสีฟ้าแบบนี้ครับผม Mi Home เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นของGoogle Home ครับผม คือจะดาวน์โหลดใช้ได้สองโปรแกรมครับ ก็ ตั้งค่าไม่ยากครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านทิ้งไว้ได้เลยครับผม แล้วก็เซตค่า ก็ตั้งหา ค่า การเชื่อมต่อเชื่อมง่ายนิดเดียวไม่ยากครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยครับผมก็คือผมได้ทำการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ในบ้านไว้เสร็จแล้วครับผม โอเค Google ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ 18:15 น.
โอเค Google เพิ่มระดับเสียง โอเค Google ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ 18:16 น.
ตรงไปเลยครับ 18:16 น. เพิ่มเสียงเป็นระดับ 7 เฮ้ Google เพิ่มเสียงเป็นระดับ 7 ขนาดนี้เวลาเท่าไหร่ เฮ้ Google เฮ้ Google ขนาดนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ 18:16 น.
ตรงเป๊ะเลยครับ นี่ครับ 18:16 น.โอเค Google วันนี้ฝนตกไหม
ไม่นะ ฝนไม่ได้ตกในกรุงเทพมหานคร อุณหภูมิอยู่ที่ 29 องศาและอากาศปลอดโปร่ง
Google เพิ่ม เสียงที่สมาร์ททีวีเป็น 30% โอเค Google เพิ่มเสียงที่ระดับทีวีเป็น 50%
นิจังวุธาปจายโน
คือมันจะลิงก์กับ
จัตตา ร
ระบบของเป็นของ
ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
Xiaomi ได้ ทุกอย่างครับผม เฮ้
สุขัง
โอเค Google
ละ
เบาเสียงทีวีเหลือ 30%
ยะก ริยติมิตาตาปายาวิเกตานัตถินาคาสาบุเกตตามานุสารัง
ลดอีก โอเค Google ลดเหลือ 20% ทีวี
โยอายัญจะโคทักขินาทิ
จากงานขึ้นหมดเลยครับ
จะ สุปฏิทิตาเทการัตังอิตายะสัทธานาโต
โอเค Google ปิดเสียงทีวีก่อน
อายามิทัสสิโตเปตานะ
ขอโทษค่ะฉันไม่เข้าใจ
โอเค Google
อนุ
stop เสียงสมาร์ททีวี
ปตุตมนัปปะ
เงียบเลยครับ สั่งงานใช้ตัวนี้สั่งงานสั่ง ใช้เป็นลำโพง smart speaker นี่คือถ้ามีหลอดไฟ ที่เป็นของ Mi นะครับผมเสียบเราก็สามารถลิงก์กับของ Google Home แล้วก็เอามาใช้งานสั่งผ่านเสียงแล้วเขาจะไปทำหน้าที่ของเขาเองครับผม โอเค Google 2 คูณ 2
คำตอบคือ 4
โอเค Google 4 คูณ 4 ลบ 2
คำตอบคือ 14
โอ้สุดยอด น่าใช้ไหมครับราคาไม่แพงครับผม หาซื้อช่วงลดราคา ราคาพันขึ้นกับ ราคาน่าจะประมาณแล้วแต่ช่วงที่เขาลดโปรโมชั่นครับต้องไปหาซื้อกันเอาครับผม เอาไว้แก้เหงาในบ้าน โอเค Google นายกของประเทศไทยคือใครคนปัจจุบัน
ประยุทธ์ จันทร์โอชา
โอ้โหเป็นไงสุดยอดไหมครับ โอเค Google เปิด YouTube Smart TV เอสตาพาเพลิน
ถ้าจะเปิดสื่อให้พูดว่า เปิดเพลงของเดรก หรือ เปิดวิดีโอฮิปฮอปที่ทีวีห้องนั่งเล่น ก็ได้นะ และยังใช้คำสั่งเช่น หยุดชั่วคราว หรือ เปิดต่อ หรือ เพิ่มระดับเสียง ได้ด้วย
โอเค Google Stop TV หยุดเลยครับหยุดจริงๆ โอเค Google เล่น อะไรดี งง
ฉันชอบเล่นเกมมากเลย โดยเฉพาะเกมคลาสสิกตัวนี้ค่ะ
โอเค Google เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยสิ
ฉันอาจมีเรื่องตลกไม่มาก แต่ฉันมีมุกตลกสมัครเล่นให้คุณเยอะเลยค่ะ อยากฟังมุกตลกมั้ยคะ
โอเคจัดมา อ้าวทำไมเงียบอ่ะ โอเค Google เล่ามุกตลกให้ฟังหน่อย
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ หมูอะไรเดินช้ามากมาก หมูย่าง ค่ะ
หมูอะไรเดินช้ามันสุดหมูย่างค่ะ โอเค Google ปลาอะไรน่ากินที่สุด
ฉันไม่เข้าใจ
นะ โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยสิ
มีคนเล่าว่าในห้องที่มีผีดุ ขอแนะนำให้คุณไปนอนใต้เตียง แล้วให้ผีนอนบนเตียงแทน จะได้ไม่ถูกหลอกค่ะ
เต่า เล่นอะไรต่อดี โอเค Google รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ออกเลขอะไรเอ่ย
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อยังไม่เข้าใจ แนว เล่นอะไรเด็กเล่นอะไรกับ Google เด็ก โอเค Google เปิด YouTube บนสมาร์ททีวี
ขอโทษนะ จะให้เปิดในจอไหน ก็บอกชื่อหน้าจอได้เลยนะ
สมาร์ททีวี เดี๋ยวอ๋ออันนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเกี่ยวกับทีวี โอเค Google เปิดอะไรให้ดูหน่อยสิใน YouTube ของทีวีสมาร์ททีวี
ถ้าจะเปิดเพลงก็ให้บอกประเภทศิลปินหรือเพลงใน YouTube ได้เลย ถ้าเพิ่มทีวีหรือสมาร์ทดิสเพลย์ในแอป Google Home แล้วก็แค่พูดประมาณว่า เปิดวิดีโอโยคะที่ทีวีห้องนอน เดี๋ยวส่งลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่แท็บฟีดของแอป Google Home ให้นะ
โอเค โอเค Google เปิดเพลงเพราะๆให้ฟังหน่อย
อยากให้เปิดในมิทีวี MOOQ0 ไหม
โอเค
ได้เลย เพลงจาก YouTube Music จะเล่นในมิทีวี MOOQ0 ให้เลย
ดูความสามารถของเขาเป็นไง เขาอยู่ตรงนี้แต่ เขาอยู่กับที่แต่เขาสามารถสั่งทีวีเปิดเพลงให้ได้ แต่เราจะไม่เอาเสียงเข้าครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ต้องหยุดเสียงไว้ก่อน ยังปิดอยู่ โอเค Google เปิด YouTube บนทีวี
โอเค เพลงจาก YouTube Music จะเล่นในมิทีวี MOOQ0 ให้เลย
โอเค Google เปิดเสียงบนทีวี มาจริงๆครับผมเอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เขาอีก ก็ ใช้งานได้ดีครับผมคำสั่งไว เสียงดีฟังเพราะ โอเค Google เปิดพินซิ่งให้ฟังหน่อย
ได้เลย เอาเป็นแท็บพิน พินหลงบ้าน ติ๊งโจ๊ก Official Music จาก YouTube Music นะ จะเปิดทางมิทีวี MOOQ0
โอเค Google เปิดเสียงทีวี ระดับ70 โอเค Google เพิ่มเสียงทีวีเป็น 70% โอเค Google Stop เสียงทีวี สั่งงานได้จริงๆครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอ จบการรีวิวลำโพง Smart Speaker มี เพียงเท่านี้ครับผมกับ Google and Google เหรอวะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อของลำโพงโอเค Google โอเค Google ขอบคุณหลายๆ
ด้วยความยินดีค่ะ
บ๊ายบาย โอเค Google เปิดเสียงบนทีวีได้
ขอโทษนะที่ไม่รู้จักอุปกรณ์นั้น ช่วยใช้ชื่ออุปกรณ์ของคุณแล้วกัน
โอเค Google เปิดเสียงบนทีวี โอเค Google ปิดทีวี เดี๋ยวดูครับ รีโมทวาง ปิดเห็นไหมสั่งเขาปิดทีวีได้ด้วย
ได้เลยกำลังปิดทีวี
ดูดิขั้นเทพขั้นเทพ ซื้อไว้เลยครับแก้เหงาแน่นอนไม่มีเหงา ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย <laughs>